ซูคริสต์ได้ตรัสถามคนตาบอดสองคนว่า
เจ้าเชื่อหรือว่าเรามีฤทธิ์จะกระทำการเช่นนี้ได้ เขาทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์เชื่อพระเจ้าข้า และพระองค์ทรงถูกต้องในตาเขา ตรัสว่าให้เป็นไปตามความเชื่อของเจ้าเถิด แล้วในตาของเขาก็กลับดี
การหายจากการเจ็บป่วยเป็นส่วนของข่าวประเสริฐที่จะขาดเสียมิได้ ดังนั้นเมื่อพระเยซูส่งสาวกออกไปเทศนาประกาศข่าวดี พระองค์จึงได้สั่งพวกเขาให้รักษาบรรดาผู้เจ็บป่วยให้หายด้วย
มีคนเชื่อที่ไหน หมายสำคัญเหล่านี้จะบังเกิดขึ้นที่นั่น คือเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา เขาจะพูดภาษาแปลกๆ เขาจะจับงูได้ ถ้าเขากินยาพิษอย่างใดก็จะไม่เป็นอันตรายแก่เขา และเขาจะวางมือบนคนไข้คนป่วย แล้วคนเหล่านั้นจะหายโรค
เงินและทองเราไม่มี แต่สิ่งที่เรามีนั้นเราจะให้ท่าน คือในพระนามของพระเยซูคริสต์ชาวนาซาเรตจงเดินเถิด
มิชชันนารีที่เข้ามาในประเทศไทยนอกจากภารกิจในการเผยแพร่ข่าวประเสริฐของพระเจ้าแล้ว ยังมีการปฏิบัติภารกิจอันเป็นประโยชน์แก่ชาวพื้นเมือง ได้แก่การสอนหนังสือ และการรักษาโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น จนชาวบ้านพากันเรียกมิชชันนารีว่า หมอ โดยที่มิชชันนารีบางคนไม่ได้ศึกษาด้านการแพทย์มาก่อน ซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนั้น ยังไม่มีแพทย์ไทยแผนปัจจุบันแม้แต่คนเดียว แพทย์มิชชันนารีคนสำคัญคือ นายแพทย์แดน บิชเรดดี้ ที่รู้จักกันในชื่อหมอบรัดเลย์ ท่านได้นำเอาการผ่าตัด การปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษ และการผดุงครรภ์แบบตะวันตกเข้ามาเผยแพร่ในประเทศไทย และหมอบรัดเลย์ยังได้พยายามหาวิธีการที่จะทำให้มีพันธุ์หนอนฝีไว้ใช้ได้ตลอด จึงได้ทำการทดลองผลิตพันธุ์หนอนฝีขึ้นเอง จนประสบความสำเร็จ ทำให้ในสมัยนั้น ภารกิจหลักของบรรดามิชชันนารีก็คือการเดินทางออกไปประกาศข่าวประเสริฐ และปลูกฝีตามที่ต่างๆทั่วประเทศ นอกจากนี้ คณะมิชชันนารีที่เชียงใหม่ ยังได้สร้างสถานพยาบาลสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อนขึ้นบนเกาะกลางแม่น้ำปิง ทำให้ผู้ป่วยโรคเรื้อนค่อยๆเลือนหายไปจากประเทศไทย การทำพันธกิจรักษาโรคเป็นการทำสิ่งที่นำสันติภาพมายังทั้งผู้เชื่อและคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า พันธกิจการรักษาโรคเพราะพระเจ้าต้องการให้เราได้รับอย่างครบบริบูรณ์ เป็นการสะท้อนแผนการของพระเจ้า ที่จะต้องทำให้มนุษย์ได้รับการช่วยเหลือในทุกๆเรื่องอย่างสมบูรณ์ ดังพระธรรมยอห์นบทที่ 14 ข้อ 12 ได้กล่าวว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ผู้ที่วางใจในเราจะกระทำกิจการซึ่งเราได้กระทำนั้นด้วย และเขาจะกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีก
การทำพันธกิจ การรักษาโรคคนธรรมดาจะไม่ธรรมดา เมื่อเรามีพระเจ้า และคนธรรมดาจะไม่ธรรมดา เมื่อเราเป็นพันธกรแห่งการอธิษฐาน พี่น้องมันเชยจริงๆ ถ้าใครไม่เข้าอยู่ในเครือข่ายอธิษฐาน ไม่เป็นพันธกรแห่งการอธิษฐาน ยุคนี้ใครๆก็อธิษฐาน เพราะนี่คือกุญแจสำคัญ ดังนั้นวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องพันธกิจแห่งการรักษาโรคคนที่มีใจตั้งแต่มิชชันนารีเองก็ตาม ก็ได้ทำการเข้ามาเพื่อจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้า ก็ปลดปล่อยคนหลายคนส่วนใหญ่ก็เป็นหมอ หลายคนอาจจะไม่ได้เป็นหมอ แต่ก็ให้ความสำคัญในการที่จะทำให้คนนั้นออกจากความป่วยไข้ อาจจะใช้วิชาความรู้ที่เขามีเดินทางมา แล้วก็มาประกาศเรื่องราวพระเจ้า ช่วยคนออกจากโรคภัยไข้เจ็บตั้งโรงพยาบาลบ้างหมอบัตรเลหรือว่ามิชชันนารีคนอื่นๆ คนเหล่านี้มีส่วนในการทำพันธกิจ และพวกเราเองก็เป็นพันธกรของพระเจ้าเช่นเดียวกันคริสตจักรเราก็เชื่อเรื่องการทำพันธกิจ คนไม่ทำพันธกิจเหมือนนิสิตไม่ไปมหาวิทยาลัย คนที่ทำพันธกิจคือคนที่จะต้องขับเคลื่อนออกไป ต้องมีส่วนในการเตรียมตัว เตรียมชีวิตและก็พร้อมที่จะออกไปให้พระเจ้าครอบครัวความหวังชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการทำพันธกิจ ขนาดบทสุดท้ายในหนังสือของอาจารย์ปีเตอร์แวกเนอร์ได้เขียนถึงครอบครัวความหวัง เราถูกยกขึ้นอยู่ในบทเรียนนั้นที่เกี่ยวกับเรื่องงานพันธกิจว่าเราคือพระเอกคือนางเอกที่ทำพันธกิจ ประเทศไทยดินแข็งยังไง ความหวังแข็งแรงกว่า เพราะฉะนั้นหัวใจพันธกิจอยู่ในใจของคนความหวัง เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะปลดปล่อยคนออกจากความทุกข์ยากลำบาก และทำให้เขาได้เห็นว่าพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่อยู่ในชีวิตของเรา ที่เขาจะได้กลับไปพึ่งพาพระเจ้าและรู้ว่าพระองค์เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า การรักษาโรคการทำพันธกิจพระเจ้ามอบหมายไว้ให้กับสาวกของพระองค์ พระองค์มอบหมายให้กับสาวก และเราทั้งหลายก็เป็นผู้ที่ติดตามพระเจ้า เป็นส่วนหนึ่งของคนของพระเจ้า ในมัทธิว 10 ข้อ 8 บอกว่า แผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว จงรักษาคนเจ็บป่วยให้หาย คนโรคเรื้อนให้หายสะอาด วิกฤตต่างๆโรคที่รักษาไม่ได้มะเร็งหรือโรคอะไรอีกหลายๆโรคที่รุนแรงนะคะรวมทั้งโรคในศตวรรษนี้นะคะซับจางใช่ไหมคะเศรษฐกิจเจือจางเนี่ยนะคะเราต้องทำให้เข้มข้นเอเมนไหมคะมัทธิว 10 ข้อ 1 บอกว่านะคะให้เรารักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยทุกอย่างให้หายได้มาระโกบทที่ 16 นะคะข้อ 17 บอกว่ามีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น และเขาจะวางมือคนไข้คนป่วย คนเหล่านั้นก็จะหายลูกา 10 รักษาคนป่วยให้หายเพราะแผ่นดินของพระเจ้ามาใกล้แล้วมัทธิว 28:18 บอกว่าสิทธิอำนาจในสวรรค์ก็ดี ในแผ่นดินโลกก็ดี มอบไว้แก่เราแล้ว แก่เราคือผู้ใดคือพระเยซู เมื่ออยู่ในมือพระเยซูก็เท่ากับอยู่ในมือเราเอเมนไหมคะคริสตจักรสมัยแรกก็ทำพันธกิจ รักษาโรคด้วย1 โครินธ์ 12 ข้อ 8 ถึง 10 การรักษาโรคเป็นของประทานอันหนึ่งที่พระเจ้าให้กับคนของพระเจ้า คือคนน่ะสามารถที่จะรักษาคนป่วยได้ สิ่งเหล่านี้ทำเพื่ออะไร เอเฟโซ 4:12 บอกว่าเพื่อเสริมสร้างพระวรกายของพระเยซูคริสต์เราทำเพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างพระวรกายวันนี้การเตรียมคนทำพันธกิจการทำพันธกิจคนคือกุญแจปัจจัยสำคัญพระองค์มาในโลกนี้เพื่อจะนำโลกนี้กลับมาหาพระเจ้ามนุษย์คือศูนย์กลางแห่งความต้องการของพระองค์เป็นความต้องการที่พระองค์อยากจะมาอวยพรมาดูแลและช่วยเหลือคนที่อยู่ในโลกนี้เราคือคนที่มีค่าคุณคือคนที่มีค่าคนหลายคนอาจจะรู้สึกไม่มีคุณค่าเท่าที่ควรแต่รู้ไว้ว่าเราทุกคนที่อยู่ที่นี่พระเจ้าให้คุณค่ากับเราด้วยเท่ากับชีวิตของพระองค์บนไม้กางเขนนี่คือเพียงพอแล้วที่เราจะรู้ว่าคุณค่ามากจริงๆใครจะมาลดคุณค่าเราไม่มีผลต่อเราเอเมนไหมคะไม่มีผลเพราะว่าพระเจ้าเป็นต้นแบบแห่งการให้คุณค่าเรามากที่สุดแล้วอย่าสั่นสะเทือนไม่ว่าใครจะมาให้คุณค่ากับเราหรือไม่จะพูดว่าเรามีคุณค่าหรือไม่จะกระทำว่าเรามีคุณค่าหรือไม่ไม่สำคัญเพราะว่าพระองค์ได้กระทำได้พูดและได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วว่าเรามีคุณค่าไม่สนเสียงนกเสียงกาเราไม่สนเสียงอะไรทั้งสิ้นให้มันรู้กันไปเลยเสียงของใครก็ไม่สำคัญแต่เสียงของพระเจ้าสำคัญมนุษย์เป็นแก้วตาดวงใจของพระเจ้าสดุดี 17 ข้อ 8 บอกเลยว่าเราเป็นแก้วตาดวงใจ เราคือมงกุฎแห่งการทรงสร้างของพระเจ้า อิสยาห์ 62 ข้อ 3 นั่นคือความชัดเจนอยู่แล้ว ใครจะให้คุณค่าเราหรือไม่พี่น้องคะไม่ต้องแคร์คำว่าไม่ต้องแคร์หมายความว่าอย่ามีผลกระทบทำให้เราเองนั้น หลุดจากภารกิจของพระเจ้า คนหลายคนไม่ทำภารกิจเพราะมีความรู้สึกว่าคนไม่ให้คุณค่ากับเรา เราจะเป็นอดีตของใครไม่สำคัญแต่เราเป็นปัจจุบันของพระเจ้า อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าแคร์พระเจ้า มนุษย์เราต้องแคร์กันและกันนะดีแล้วมันเป็นวิญญาณของพระคริสต์ที่อยู่ภายในเรา เราต้องสนใจความรู้สึกของคนอื่น แต่ความรู้สึกของคนอื่นต้องมีในทางบวกให้กับเรา ถ้าเป็นทางลบเมื่อไหร่ไม่แคร์ถ้าเราแคร์เราจะตายซะก่อน เราต้องเรียนรู้ที่จะสกัดสิ่งดีออกจากสิ่งลบ เขาจะพูดอะไรเรื่องของเขาเราก็ฟังเอาเรื่องบวกมาไว้ที่หัวของเรา เพื่อเราจะสามารถเป็นคนที่ทำพันธกิจได้คนที่จะทำพันธกิจรักษาโรคคือคนที่เชื่อทำไมต้องเป็นคนที่เชื่อเขาบอกว่าคนที่เชื่อมีประสบการณ์แห่งการอวยพร การช่วยเหลือของพระเจ้าในการยกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายไปอยู่บนไม้กางเขนในพระกายของพระองค์แหละโรคภัยไข้เจ็บนั้นถูกแบกไปแล้ว ดังนั้นคนเชื่อทุกคนต้องเป็นภารกิจของท่าน ที่จะห่วงใยในการทำให้คนอื่นได้รับการรักษาคนเวลามีปัญหาเขาต้องหาคำตอบ มาระโก 16 ข้อ 17 มีคนเชื่อที่ไหนหมายสำคัญจะเกิดขึ้นที่นั่น คนเหล่านั้นจะหายโรคนี่คือพระคัมภีร์บอกไว้แล้ว คนที่เชื่อทำสิ่งที่พระองค์ทำเขาก็จะได้เห็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ยอห์น 14 ข้อ 12 คนคือพันธกรที่นำความสำเร็จในพันธกิจรักษาโรคทุกอย่างจะโชติช่วงชัชวะการอัศจรรย์ของประทานความเชื่อหรือของประทานต่างๆ ที่จะทำให้การรักษาโรคเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นของประทานการรักษาโรคโอ้วางมือเป็นหายนะ วางคนตายก็ฟื้น คนโรคเรื้อนก็ให้หายสะอาด พระเจ้าจะให้กับเรา บางทีอาจจะอยู่ในชีวิตของเราแต่เรายังไม่ได้ใช้ก็ได้ เหมือนกับหมอที่เพิ่งจบแต่ยังไม่ได้เข้าไปฝึกงานในโรงพยาบาลเลย ก็อาจจะยังไม่ได้ฝึกออกมา ยังไม่ได้ปลดปล่อยออกมา หวังว่าเราจะใช้อันนี้ หรือของประทานการอัศจรรย์ของประทานความเชื่อ และของประทานอื่นๆอีก พี่น้องของประทานเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ข้าพเจ้าขอกับพระเจ้า มาเชื่อพระเจ้าปั๊บข้าพเจ้ารู้สึกว่าของประทานที่จะทำให้เราเองเนี่ยเดินติดตามพระเจ้า และก็มีความเข้มแข็งได้ก็คือขอของประทานความเชื่อ ข้าพเจ้าขอ ตอนแรกขอของประทานการเผยพระวจนะ ก็ใช้ตลอดสัตย์ซื่อเมื่อไหร่มีเวทีข้าพเจ้าต้องเผย คือเราต้องสัตย์ซื่อในสิ่งที่เราขอต่อมาข้าพเจ้าก็ขอของประทานความเชื่อข้าพเจ้าไม่รู้ว่าข้าพเจ้ามีไหมแต่ข้าพเจ้าเชื่อจริงๆดังนั้นการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นหลายอย่างพี่น้องต้องตื่นเต้นในการขอของประทานจากพระเจ้าเหมือนลูกที่ชอบอยากได้ของจากพ่อแม่เราพ่อแม่เราไม่รู้สึกว่าเราอ่ะช่างขอหรอกพี่น้องยิ่งขอยิ่งดีพระคัมภีร์บอกว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้กับท่านดังนั้นพันธกิจสำหรับการรักษาโรคนั้นคนที่มีของประทานเหล่านี้ก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องสัตย์ซื่อเมื่อท่านมีของประทานท่านต้องใช้ ของประทานอื่นๆแม้ของประทานความเมตตาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำขับเคลื่อนงานพันธกิจก็ยังได้เลยด้วยความรักของเราที่มีต่อคนอื่นก็จะทำให้เขาได้รับการปลดปล่อยยังได้เลย1 โครินธ์ 12 ข้อ 7 บอกว่าการสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันให้คนหนึ่งมีความเชื่อหรือคนหนึ่งมีความสามารถในการรักษาคนป่วยแต่ก็เป็นพระวิญญาณองค์เดียวกันของประทานทำให้เราเห็นอัศจรรย์ในการหายโรค ของประทานเป็นตัวเร่ง ให้ โรคหายไปปัญหาก็หมดไปพี่น้องเห็นคนมีปัญหามีความป่วยไข้พี่น้องต้องกล้าอธิษฐานไม่ใช่เรากลัวผู้นำเป็นคนแรกที่จะก้าวไปแตะต้องคนอื่นเวลาคนที่ต้องการการหนุนน้ำใจมากๆอ่ะคือเวลาที่คนอยู่ในสภาพที่มีความจำกัดในบางอย่าง พระเจ้าขับเคลื่อนตลอดเวลาหัวใจพี่น้องรู้สึกมันตื่นเต้นมันรู้สึกโอ้โหเดี๋ยวมันมีเรื่องต้องทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนี่รู้สึกตื่นเต้นหรือบอกว่าทำไมต้องเป็นเราทำไมมันเยอะจังเลยท่าทีของท่านจะบอกว่าพระเจ้าจะเคลื่อนท่านได้ไหมเราต้องเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวความหวังมาความหวังปลอดโรคไม่ต้องวางมือเลยแค่ว่าชื่อความหวังปั๊บหายเลยน้องข้าพเจ้าเชื่อจริงๆว่าต้องหายคำว่าหายไม่ใช่ของหายแต่ว่าหายโรคนี่คือความจริงเป็นวิสัยทัศน์ของท่านหรือไม่ถ้าท่านมีวิสัยทัศน์เป็นผู้นำแบบนี้ท่านจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเยซูเป็นต้นแบบนี้ที่มีวิสัยว่าพระองค์มาเพื่อให้โลกนี้ปลอดโรคพระพรมันมีพลังมากน้ำหนักเยอะด้วยสึนามิก็หอบไปไม่ได้หอบแต่โรคไปพระองค์หอบแต่สิ่งที่ไม่ดีออกไปแต่พระพรทุกสิ่งอย่างที่เป็นสิ่งที่ดีจะคงทนมั่นคงอยู่กับเราผู้นำต้องกล้าที่จะทำสิ่งเหล่านี้ต้องมีวิสัยทัศน์ต้องกล้าที่จะตัดให้มีทิศทางชัดเจนเหมือนเรื่องโรคหูเนี่ยข้าพเจ้าไม่ได้เคยวางมืออะไรใครนะแต่ข้าพเจ้าก็เป็นพยานเรื่องหูไม่ได้ยินคนหลายคนนะพี่น้องพอฟังข้าพเจ้าหูเขาเปิดเลยจากที่ป่วยหายเลยแล้วมาบอกข้าพเจ้าเกิดขึ้นพี่น้องนั่นคือความจริงที่เป็นไปได้ ดังนั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์แบบนั้น ผู้นำต้องรักงานพันธกิจของพระเจ้าต้องเป็นผู้ที่ชอบงานพันธกิจต้องเป็นผู้นำที่รู้สึกว่างานพันธกิจเนี่ยใช่เลยและผู้นำนั้นต้องเห็นงานพันธกิจแล้วก็อยากจะช่วยงานพันธกิจนี้ดังนั้นคำว่าชอบใช่และช่วยต้องเกิดขึ้นข้าพเจ้าอยู่ในโบสถ์ความหวังเนี่ยทำมาทุกอย่างแล้วทำทุกอย่างเลยพี่น้องจะบนเวทีก็ทำแล้วหลังเวทีก็ทำแล้วทำมาหมดหลายเรื่องที่ดูเหมือนไม่น่าจะทำเลยก็ทำมาหมดแล้วทุกเรื่องถึงบอกได้หมดเลยคอมเมนต์ได้หมดดังนั้นเราต้องชอบมันก่อนมีเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าเองรู้สึกทำไม่ได้เลยเรื่องอัดเทปต้องไปดูเรื่องเทปข้าพเจ้าก็ทำจนห้องเทปเนี่ยเรียกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่โตโฮปมีเดียก็ทำได้เพราะว่ารู้สึกว่าไอ้เทคโนโลยีเราไม่ได้เข้าใจแต่ว่าเขาทำได้เรื่องอะไรอีกที่ยากก็ไปอีกคือหาเงินให้กับโบสถ์แต่ข้าพเจ้าเริ่มต้นทุกครั้งด้วยความรู้สึกว่าข้าพเจ้าชอบมัน ข้าพเจ้าต้องชอบมันและข้าพเจ้าต้องชอบเพราะว่าสิ่งนี้ข้าพเจ้ากำลังทำให้กับใครกำลังทำให้กับพระเจ้า พี่น้องเชื่อไหมในเวลานั้นข้าพเจ้าหาเงินให้กับโบสถ์ได้10 ล้านภูมิใจมากตัวเลขนี้จำแม่นเลยคนที่จะทำพันธกิจชีวิตนั้นต้องรับฤทธิเดชของพระเจ้าต้องเต็มล้นพระวิญญาณต่อมารับฤทธิเดชด้วยการขอของประทานกับพระเจ้า ทำพันธกิจต้องเตรียมพร้อมซักซ้อมการใช้ความเชื่อดำเนินชีวิตในทางชอบธรรมชีวิตของคนที่ทำพันธกิจต้องเป็นคนดีมีคุณภาพ ชีวิตที่คนจะทำพันธกิจนั้นต้องเดินในน้ำพระทัยพระเจ้า ให้เราอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้าเสมอ เราต้องเป็นคนหนึ่งที่ปรารถนาอยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า น้ำพระทัยพระเจ้าอะไรก็คือสิ่งที่พระเจ้ามีแผนการมีความปรารถนาสำหรับมนุษย์ทั้งหลายสำหรับโลกนี้เราต้องเป็นส่วนหนึ่งในแผนการของพระเจ้าเราต้องขานรับแผนการของพระเจ้าและเชื่อไหมคะพี่น้องไม่ว่าท่านจะทำพันธกิจอะไรทำภารกิจอะไรของพระเจ้าทุกพันธกิจนั้นจะสำเร็จในมือของท่านถ้าเราปรารถนาให้คนหายโรคนั้นพี่น้องเป็นการยกระดับใจแต่เมื่อไหร่เราเริ่มอธิษฐานและเมื่อไหร่เราเริ่มวางมือเป็นการยกระดับความรักคนจะทำพันธกิจรักษาโรคน้ำพระทัยพระเจ้าต้องมาก่อนน้ำพระทัยพระเจ้าต้องมาก่อนถ้าอะไรที่เป็นเรื่องของเราไว้ที่หลังอย่าลืมมัทธิว 6:33 จงแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนและพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้เราไม่ได้เสียหายอะไรเลยพี่น้องบางคนรู้สึกว่าถ้าเราไม่สนใจเรื่องของเราแล้วใครจะสนใจเรื่องของเราอย่าคิดแบบมารพระเจ้าบอกแล้วว่าพระองค์ทรงดูแลเรา วันนี้ข้าพเจ้าขอหนุนใจให้ท่านให้พระเจ้าอยู่หน้าท่านเถิดและท่านจะรู้เลยว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเป็นยังไงแล้วก็ขอให้พระเจ้าเนี่ยให้เราเนี่ยก้าวหน้าขยายออกไปในงานพันธกิจจนถึงระดับพันธกิจโลกอย่าอยู่แค่แคบๆเหมือนกับสาวก12คนแต่ว่าพระองค์เชื่อว่าสามารถที่จะไปทั่วโลกนี้ก็มีเปาโลไปถึงคนต่างชาติเปโตรก็อยู่ในยิวนะอิสราเอลเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีส่วนในการขยายก้าวหน้าออกไปนะ ผ่านสิ่งต่างๆที่เราทำได้นะคะ ดังนั้นเราต้องเป็นคนหนึ่งที่อยากเห็นคุณค่างานของพระเจ้าเห็นการรักษาของพระเจ้าพี่น้องอธิษฐานไม่ได้เพียงแต่ระดับ breakthrough active แม้ใน care ก็ทำได้พันธกิจเป็นงานใหญ่พันธกิจรักษาโรคให้เกิดขึ้นที่อเมริกานะพี่น้องเขาเริ่มจาก1,000 คน ตั้งแต่เราเริ่มอธิษฐานแล้วเราตั้งใจบอกกับพระเจ้าพี่น้องเด็กของเราเรียนดีเรียนเก่งรับใช้เก่งเกิดขึ้นมากมายจริงๆไม่ได้เก่งเรียนอย่างเดียวมือซ้ายมือขวาเก่งหมดเลยข้าพเจ้าอยากเห็นคนของพระเจ้าเกิดขึ้นแบบนี้เห็นนักธุรกิจเกิดขึ้นที่รักพระเจ้านอกจากรวยแล้วรับใช้พระเจ้าเก่งด้วยเอเมนไหมคะข้าพเจ้าอยากเห็นจริงๆให้คนเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นผู้ที่มาสนับสนุนงานของพระเจ้าสนับสนุนการตั้งคริสตจักรหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้อยากให้คนที่อยู่ในเครือข่ายอธิษฐานตั้งกลุ่มเหล่านี้เกิดขึ้นมาและพันธกิจเหล่านี้จะเกิดขึ้นพันธกิจโรงพยาบาลจะเกิดขึ้นพันธกิจอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นเอเมนไหมคะ เราก็จะเห็นพระพรมากมายเกิดขึ้นต่างๆนะคะเขากำลังบอกว่าคำอธิษฐานคือฤทธิ์เดชและภารกิจในสิ่งเหล่านี้ที่เรากำลังทำนี่สำคัญ วันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเรา ให้เราเห็นหมายสำคัญการอัศจรรย์และการรักษาโรคต่างๆเกิดขึ้น เพราะเป็นเพียงความรุ่งเรืองนะคะ
นามเราเป็นนาม นำการรักษา นามเราคือนามพระเยโฮวา เรามาเยียวยา เรามาบำบัดรักษา เราทำให้เจ้า พ้นโรคา